สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวัย Channel ครับอ่ามื้อนี้สวัย Channel สิพาเดินทางไปเอาโชคเอาลาภอยู่ที่ดอน ดอนธาตุครับดอนธาตุอ่าตรงนั้นคือสิเป็นอ่า เป็น เป็นอ่าทางอ่าเป็นดอนธาตุดอนเก่าดอนแก่สมัยโบราณโบราณที่มีกระดูก อ่าคนโบราณอยู่แล้วก็มีเตาไหไอ้มวยอหย่างต่างๆเนาะครับเนาะเป็นดอนที่ว่าเป็นเป็นเมืองโบราณก็ว่าได้ครับไป นี่ เข้าสู่มิมิติอันลี้ลับเนาะครับเนาะ <coughs> นั่น มิติอันลี้ลับเนาะครับเนาะไป อ่าสีผ้าเดินทางไปนะครับเนาะว่าเขา อ่าสิได้ตัวใดตัวดีนะครับเนาะ คือไปกับก้าผ้ารวยครับก้าผ้ารวยสีผ้าไปอยู่ที่อ่าดอนธาตุเนาะครับเนาะเอา ดอนธาตุนี่เข้าไปในหันนะทางอันลี้ลับเด้ครับเด้อันกะโปรดใช้วิจารณญาณการรับชม เอฟ ซี ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สวัย Channel นะครับเด้อสวัย Channel สิพาเดินทางเข้าไปเอา อ่าตัวเด็ดๆดีๆ อยู่ที่ ดอนธาตุครับอ่า คือบองนี้กะบ่ขั้นได้เคยเข้าไปนะครับสวัย Channel ยังบ่เคยเข้าไปอยู่เฮาก็สิไปเอาอ่าโชคลาภ ไปตรงนั้นนี่มันฝนตกนะครับเดี๋ยวนี้ก็ฝนตกปล่อยๆครับอาการที่เฮาเดินทางไปนี่ฝนตกนี่มันก็ลำบากในจักหน่อยกะ เอฟ ซี ก็อย่าลืมติดตามสวัย Channel เข้าไปเด้อครับเด้อสวัย Channel สิพาเดินทางเข้าสู่อ่ามิติอันมืด <laughs> อันมืดมิด <laughs> อ่ามันก็สิมืดจักหน่อยนะครับมันเป็นยังตอนย่ำคืนครับนะช่วงนี้ก็เป็นตอนย่ำคืนเฮาก็สิเดินทางไปนะครับเนาะ พาอ่าเข้าไปหาโชคลาภ อ่าเอาติดตามสวัย Channel เข้าไปครับมานำกันหลายคนอยู่ครับอ่าเฮาสิไปเบิ่งนะครับเนาะว่าสิได้ตัวใดตัวดีตัวใดนะครับเนาะสวัย Channel สิพา
ซื้อบ่ได้
เอาเพิ่นเพิ่นได้ตัวใดครับเมื่อกี้นี่ก่อนเมื่อกี้นี่
หาชียังว่าหาชีหาสาม
ได้หาซี่ตัวเดียวโคโลเลยนี่
หา หาสามกับหาชี
หาสามก็หาซี่
อืม
ห้าสามกับห้าสี่
โอ้
เขาเจ้าเขาเจ้าซื้อบ่ได้
ครับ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 อืม
เพิ่นว่าสาม
ซื้อไปหาเพิ่น
เออเออ
สามตัวก็ได้แม่นบ่ครับพ่อ
เออสามตัวก็ได้
อืมครับครับ
เออ
ลูกก็เจ้าน่ะมาเอา
อืมครับครับ
จะมาจุดธูปเอาดิเขามานั่งเอา
เพิ่นเฮ็ดจั่งใดเอาครับพ่อ
โอ้ยก็เจ้ากัน มาเอาเนาะซุ่มก็เจ้าเคยมาเอานะ
เออ
เออเพิ่นเคยมาเอา
แล้วก็มานั่งเอานั่นดู
อืม
แล้วมาจุดธูปจุดเทียนก็จะมาขอ
อืมครับครับครับ
เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นว่าถือทุกงวดงวด
วัดทอน
แต่พากันซื้อบ่ได้
อืม อืม
เออที่หา
โอ้ย
ไอ้
เออ โอ้ยอย่าอายอย่าอายคนรอนี่อายยังโอ้บ่อายดอกนะเอา
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังครับ สาเหตุที่ได้มาอยู่นี่มาซื้อที่ที่นี่ครับ
มันอายอาย เนอะ
มาซื้อที่ที่บ้างนี่
ไอ้เออชื่อวัดวัดยืนฝากไปที่คืออย่างว่า
ตอนธาตุ
โอ้
โอ้มันมันเป็นชาติเก่า
โอ
ธาตุเก่ามีพาอยู่ปะ
้เพิ่นเขาเพิ่นก็เลยดอนธาตุ
นี่มีพระองค์หนึ่งอยู่
อืม
ซุมือเนี่ย
เออ
เฮ้ย
เพิ่นอั่นพระธรรมยุทธ์
ติโอ้บอนพระมหานิกายบ่
บ่
เพิ่นเพิ่นให้เลขบ่ฮึ
จักเลย
บ่ผมบ่ไปถามว่าเทียติ
เออบ่ได้เข้าไปหาเพิ่นบ่ใครเข้าไป
ครับ ครับครับครับ
อันอยู่นี่เขาเอิ้นดอนหยังค่ะ
ดอนธาตุนี่
ดอนธาตุดอนธาตุอ๋อ
ดอนธาตุเนาะ อ๋อค่ะเพิ่นเอิ้นดอนธาตุ
อืมธาตุ
เอาบ่ไก่ทางเหมือนตัวนั้นรถแล่นเดี๋ยวนี้
เนาะค่ะเนาะ
บ่บ่ไกล
ค่ะบ่ไกล
วันศีลเลยบ่แม่นกะ
แม่นมันสิใหญ่เห็นอีหลีครับ
โอ้ ค่อยสิเห็นแม่นบ่
ครับ
อ่าแต่ว่าอยู่นี่มีไผอยากเห็นบ่
โอ้ย
อยากเห็นพ่อก็
<laughs> อยากเห็น
โอ้ก็อยากเห็น
เออ
แต่เลขล่ะค่ะ
เด้อยากเห็นมันส่วนตัวแนวว่าแตะปูให้
เออโอ้อยากอยากเห็นนี่ก็อยากเห็น
อยากเห็นแต่เลขเนาะ
อยากเห็นแต่เลขแม่นเนาะเออ
อืม
เอาสิมาเสี่ยงทายเลขเนาะค่ะ
เอาบัดนี้ อ่าบัดนี้กสิมาขอปูเด้ออืม ปูปูที่รักสมรักษาอยู่นี่ลูกหลานมากะหลายคน
อืม อืม
ได้ยินข่าวว่าอยากได้ห้อง
ในหอ
ไหม หอห้องไหม
เออ
อ่าก็เลยสิมาขอก่อนสิได้ก็ต้อง มีแนวแรกคือว่านั่นละ
มีกระลันตีกัน
เออการันตีกัน
อืม
เออขั้นได้ก็สิมาเฮ็ดให้ เออก็สิเออขั้นได้
คัน คันบ่ได้บ่มาเฮ็ด
ขั้นบ่ได้ก็บ่มาเฮ็ดแล้วเพราะเฮาบ่มีหยังเด้
เออ บ่มีหยังทุน
เฮาต้องอาศัยเบี้ยอาศัยไพ่
อืม แม่น
เปิดกุเปิดโชคเปิดลาภขึ้นมา
มื้อนี้
เมื่อนี้ วันที่ สิบหกมิถุนายนนี้
สิถึง
นะสิถึงนี้
ไปซื้อก็ให้ได้
ขอรหัสออกมาตรงๆอย่าสิให้เป็นรหัสแบบ
อืม
ขึ้นขึ้นลงลงให้ตรงๆเลย
บ่ให้บัง
บ่ให้ปิดให้บัง เด้อกาซิมี หอห้องมาให้
อืม
ที่เฮ็ดให้อย่างอลังการเลย
อืม
ที่บ่เฮ็ดให้ขี้ไล่ ผู้ใดมากกะสิให้มากราบไหว้
เอา เออ
มนุษย์ทั้งใดมากกะสิได้มากราบไหว้ว่าปูนี่
อยู่นี่
อยู่นี่
มีหอมีห้องแล้ว
มีโหมีห้องแล้วกะสิให้อยู่คักอีหลีเอา บาดนี้กะสิทำการพิธีขอเนาะ เอา เอาครับบาดนี้กะทำการจุดธูปจุดเทียนขอโชคขอลาภ จากปู
เอาไว้ตัวนั้น
แต่ว่าปูนี่กะบ่ทันได้ฮู้จักว่า
ดอน เป็นเป็นอิหยังเกาะ เพิ่นเอิ้นธาตุ
อ่าดอน
ดอนธาตุ
ดอนดอนธาตุนะครับเด้ออันนี้ปูดอนธาตุเนาะตั้งชื่อให้ก่อนปูดอนธาตุเพราะว่ายังบ่ทันฮู้จักเพิ่นบ่ทันได้มาบอกว่าเพิ่นชื่อปู
ปูดอนธาตุ
แต่
หยัง
เนาะ
เพิ่นเพิ่นใส่ชุดขาวมา
ค่ะปูดอนธาตุ
เออขั้น
เพิ่นใส่ชุดขาวมา
ใส่สุดขาวมากกะซีเวิร์น
ช่วงคนแปดศอก
ปูขาวดอนธาตุบ่เนาะ เอา
ภูเขาดอนธาตุ
ปูขาวดอนธาตุ
ค่ะเลขกำลังสิออกเนาะค่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะค่ะ
เอา อ่าเดี๋ยวนี้กำลังตัวเลขกำลังสีออกมาเด้อครับเด้อเอาเอาบัดนี้เฮาก็สิคอยเบิ่งไปพร้อมๆกันเนาะครับเนาะว่าสิได้ตัวใด อ่าคือรับปากแล้วว่าเพิ่นอยากได้ หอได้ห้องไหมเพิ่นบ่อยากอยู่น้ำต้นไม้ต้นไหลฝนตกลงมาก็อยู่ยาก
ฝนตก
เปียกเนาะ
นะครับเนาะเออก็บ่มีหม่องอยู่แดดออกก็อยู่ยาก อ่าฝนตกก็อยู่ยากครับมันบ่มีหม่องส้นหม่องอยู่ ลูกหลานมาบัดนี้ก็
เหลือแต่เฮา
อ่าสิมา
เขาก็หนีจากเฮา
ไปไป
อ่าเอา
โอ
ถาเบิ่งเด้อครับเด้อเอฟซีต่างๆรอบไปครับ
้พอนี่ไปอันลาด
ว่าว่าฟัง
รุ่นกันไปเลยครับเนาะเดี๋ยวนี้กำลังออกมา เป็นเก้าตัวหนึ่งแล้วครับ โอ้งามแต่แท้
แม่นแม่นๆเด
อืม้
อปู่เอ้ยสิได้เทศสารให้
อืม โอ้เลขเก้างามครับ
บ่มีแหวงบ่มีหยังเลยเก่าอืม
โอ้ ยอย่าว่าเก้าศูนย์เด้อ
เก้าเต็มเต็มเลยนี่เก้า
เลขธูปที่เฮาอันเชียงไทยอันตอนเจยศล่ำนะอยู่ว่าง
เออ เออ เก้าศูนย์เก้านี่วะที่
เก้าศูนย์เก้ากันออโต้นี่นะนำเต็มที่เลยงวดนี่เอา
เออเออ แต่ว่าผมว่ามันคือสองแต่ว่าตัวอยู่กลางๆกัน
เออ โอ้ยเลขศูนย์เด้อพ่ออย่าว่าเก้าศูนย์เก้าแบบอยู่บ้านนาคี
ศูนย์ชัดๆเก้าศูนย์เก้า
เออเออ
เด้อ
อันก็
คันออกก็ออกเก้าศูนย์เก้าแบบอยู่บ้านนาคีนาคี
เอาขั้น ทุ่ม
สิทุ่มเลยล่ะ
เออได้เลยห้องหลังไม้นี่
ทุ่มคักเลยล่ะ
ได้
เออ
อืมเต็มที่เลยล่ะงวดเนี่ย
ห้องหลังไม้ให้บอง สิเฮ็ดให้แบบอลังการเลย
โอ้ยเลขศูนย์ดีดี
นั่นนั่น
เลขศูนย์
เลขศูนย์
เออ
เลขศูนย์เลขศูนย์อีหล
เอา รุ่นรุ่นไปพร้อมๆกันนะครับเด้อ
ี
ต้อง
สิตรงกันกับอันของเจยศล่ำได้นี่
อัน อันตรงกับเลขธูปอยู่
โอ้ยคัน
วังนาคีเนาะ
แม่น
อืม
คัน
ยืน
ตรงกับเลขถูกว่างหน้าขี้นี่นำเลย
โอ้
เอาเต็มที่
ฝนตกกับโทรศัพท์กับเปียกสิบ่ซอดบ่น้อโทรศัพท์บ่น้อ
อ้ายศูนย์อีหลีศูนย์อีหลี พอจะไหวศูนย์
โสนบ่
ศูนย์
ศูนย์
โอ้โธเอา
นั่นนั่นเอาละ
สวยสวย
อืมเอาอืม
เด้อค่ะบัดนี้
เอาตรงกันบ่
โทรศัพท์เปียก
โทรศัพท์กับเปียกเพราะโทรศัพท์
มันมันช็อตบ่คะนี่
ไม่ขั้นเข่ากับซอดนี่แหล้ว <laughs> มัน
บ่สอดดอก
อืมน้ำมันสิซอดนี่แหล้วขั้นเข่า
มันกันน้ำได้อยู่
อืม
พอปูกันน้ำได้อยู่
โอ้ยอันซุ่มมื้อนี้แหละมันกัดบ่ได้อัน
โอ้ศูนย์อย่างงามเลยดิ
ตัวเดียวโอ้ยตัวเดียวกัน
อืมโอ้ ตัวเดียวกันว่าสั่น
ตัวรุ่นตัวสุดท้าย
สิได้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อนี่
นี่ก็เป็นแนวทางเด้อค่ะพี่น้องนำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ
เอาเก้าศูนย์อีหลีครับ ให้เห็น
เก้า
ค่ะมันรุ่นตัวสุดท้ายถ้าเป็นเลขเก้านี่จัดเลยค่ะเอฟ
คักเด้อ อ่า ฝนตกฟ้าห้องกับว่าย่านเนาะครับเนาะ
ซี
อ่าแอดมินทุกคน
โอ้ เสีย
อ่าแอดมินทุกคนนี่บ่เคยย่านนะครับฝนตกฟ้าห้องเดี๋ยวนี้ครับ
ก็นำมา
กลับมาขอโชคขอลาภ
ถ้าเกิด
ขอให้
เอา
ตัวสุดท้ายนี่เป็นเลขเก้านี่ฟันท่วงเลยสิตรงกันกับเลขถูกอยู่ว่างหน้าขี้
อืม เออ เอา มันอยากสั่นจักหน่อยนะครับเด้อฝนมันตกเปียกเบิดเดี๋ยวนี้
แม่นค่ะ
เปียกเบิดแล้วนะครับเอา
อืมได้แล้ว
อืม
ฝนตกกับบ่ถอย
เก้าศูนย์
เออฝนตกกับบ่ถอย
เก้าศูนย์เหลือตัวสุดท้ายครับผม แต่ โง่กันตรงกับวังนาคีนี่เอาฟ้าปิ้นเลยงวด
นำ
อืม
นี้
เป็นเลย
ได้บ้านใหม่อยู่คักๆ
ได้บ้านหลังบักอย่างงามบ่ต้องเอาแล้วสังกะสีกับปิด
โอ้ย
เพิ่นมาบอกแรกว่า
เปียก
เปียก
เพิ่นอยากได้บ้านเนาะ
โทรศัพท์เปียก
งึกงักงักอยู่เอา
แต่
ทั้ง
เอา
คัน
สั่น
เอาตั้งสั้นครับโทรศัพท์
คันได้เฮ็ด
อดเอาอดเอาอีกตัวเดียว
มันเปียกมันมันนอนบ่ได้เนาะครับเนาะเอาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อเดี๋ยวบางที่ก็สิตัวที่สามออกมาละสิถ่ายภาพนิ่งให้เด้อครับเด้อ เพราะว่ามันโทรศัพท์สิเปียกครับ
เปียก
ครับบัดนี้ก็เข้าสู่โหมดภาพนิ่งเนาะครับเนาะอันนี้คือที่ตัวเลขที่เราได้มาอย่างชัดเจนนะครับครับเป็นเลขที่เก้าศูนย์เจ็ดนะครับเนาะเรามาขอที่ดอนถาดมื้อนี้เราก็ได้ตัวเลขที่งดงามไปนะครับเนาะอันนี้คือตัวเลขที่งดงามนะครับเด้อที่หนาเสียงนะครับเนาะขอดอนพุตตาไปแล้วอันคำขอต่างๆที่เรารับปากไปแล้วนะครับเนาะเราก็ได้ตัวเลขนี้ไปแล้ว เอฟ ซี ทั้งหลายที่เขามาชมคลิปสวัย Channel นะครับเด้อก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวัย Channel ไว้ครับสิมีคลิปดีๆส่งตรงถึงบ้านท่านอยู่ตลอดเวลานะครับชุดดีๆใหม่ๆเข้าไปครับหาท่านตลอดเวลาสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ของสวัย Channel มีโชคลาภกันทุกคนทุกคนนะครับเด้อสวัสดีครับสวัสดีอย่างงามๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับ